สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เมื่อนี้ลุง สิพามาขยายพันธุ์ ต้นเข็มแดงเนาะ เพื่อสิเอามาปลูก มันขึ้นหลายแล้วกันที่ตัดถิ่มก็เสียดาย นี่ลุงมีต้นเข็มหลายอยู่พี่น้องนี่ปลูกไว้นี่ มันก็ถอดยอดขึ้นมาหลายอยู่ พอดีสิได้ตกแต่งใหม่อันนี้ตัดถิ่มก็เสียดายลุงก็เลยสิตอน นี่แหละที่เอาไปแท่นหน้าบ้านที่ลุงว่า นะครับมีหลายอยู่มีหลายอยู่ ตอนมันเบิดนี่ขนาดสิเพียงพออยู่พี่น้อง อุปกรณ์ในการตอนคือเก่าล่ะพี่น้อง ตุ่มตอนเนาะขนาดเล็กนี่เล็กๆถุง อ่าขนาดสามคูณห้านิ้ว มีดกรีดตุ่มตอนคัตเตอร์ กรรไกร ตัดกิ่งสำหรับแต่งงาใดที่มันบ่งามนะครับเฮ็ดงานยาก มีดตอนอัจฉริยะ เคเบิลไทยมีเท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เคารพรัก เมื่อวานนี่ลุงใส่มีดตอนอัจฉริยะตัวนี้นะครับโฟร์อินวันตัวนี้ ไปตอนกิ่งอ่า เข็ม ตอนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าร่องเนี่ยมันใหญ่โพด เข็มมันกิ่งหน่อยมันเลยตอนบ่ได้ เมื่อนี้ลุงกับ ผลิตขึ้นมาใหม่อีกละ นะครับ จากดั้งเดิมนี่คูของมันลุงซื้อมาสองตัวอันนี้ก็ล่องใหญ่กันพี่น้องนี่ ล่องใหญ่ อันนี้ลุงเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ล่องหน่อยๆทดลองใส่ละพี่น้อง ใส่ได้ดีอยู่ เอามือนี่สิพามาตอน กิ่งเข็มเบิ่งบัดมันสิเป็นจังไดเนาะ กิ่งเข็มเนี่ยมันทีไปพอพี่น้องนี่นี่เฮ็ดงานยากเขาก็ต้องตัดออกเนาะบ่ต้องเสียดายเลยดิ เดี๋ยวมันก็โป่งไม่ดอกพี่น้องตัดออกเลยมันเฮ็ดยาก นี่คือตัวอย่างที่ลุงตอนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วลุงก็สิตอนจนแล้วเบิดพุ่นละ จังสิ อาจ เศร้า อันนี้ตอนให้ตัวอย่างซื่อๆดอก เฮ็ดได้บ่ครับพี่น้อง ตอนกิ่ง น้อยๆจังสิก็ได้ เป็นกิ่งเข็มแดงเนาะ กิ่งน้อยๆเส้นผ่าศูนย์กลางแค่บ่ถึงเส้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงในเด้อครับเด้อ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากอีก สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ